สาม
สวัสดีค่ะ ฉันฤดีวันตามมานะคะ วันนี้เสียงแย่ไปเลย ได้รับประทานยานโมนี่นะคะ รู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ กินอิ่มนอนหลับ โอ้โห น้ำหนักขึ้นน่าดูเลย กินเข้าไปแล้วรู้สึกว่า มีอาการแจ่มใส ตื่นขึ้นมาไม่งัวเงีย ไม่อ่อนเพลีย มีอาการเหมือนกับ คนปกติ ไปล้างไตกลับมาก็ชุ่มชื่นไม่เวียนหัว เหมือนเมื่อก่อนนี้ไปล้างไตกลับมา มันมีอาการเวียนหัวอาเจียน คลื่นไส้ มันไม่ ตั้งแต่รับประทานน้ำโมเข้าไป1 เม็ดก่อนนอนและก่อนไปล้างไต รู้สึกว่าฉันน่ะสดชื่น และกระปรี้กระเปร่าเหมือนคน ไม่ได้ ป่วยเป็นโรคไตเลยค่ะ โรคไตนั้นรับประทานดีมากเลยค่ะ มันเหมือนกับไปเสริมสร้าง ไตคุ้มขัดคุ้มของไอ้คุ้มครองไตอะค่ะคือปัสสาวะเนี่ยปัสสาวะเหมือนคนปกติเลยค่ะ
แต่ว่าทานโหย่งเหิงกับโหย่งหมิงควบไปด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มี ใช่ค่ะแต่โหย่งเหิงกับโหย่งเหิงนี่โหย่งหมิงนี่ทานกลางคืนพร้อมกันกับนโมนะคะมันจะช่วยเสริมกันมากเลยค่ะ ปัสสาวะไม่มีฟองเมื่อก่อนนะคะปัสสาวะมีฟองโรคไต โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ไม่มีกลิ่นเมื่อก่อนมีกลิ่นฉุนมากเลยค่ะฉุนแบบ คนเป็นโรคไตค่ะไตวายค่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีกลิ่น ไม่มีแบบอัตกรหรือว่า เหมือนคนโรคไตสัก ฉันดูในชักโครกนะคะ ใสเหมือนน้ำใสสะอาดดีค่ะฉันติดใจมากเลยค่ะน้ำโมและโหย่งเหิงนี่ค่ะโอ้โหฉัน
ดีจริง
ปลื้มใจเหลือเกินค่ะน้องดาวนะเอายาตะวันมาให้ฉันค่ะฉันรู้สึกปลื้มใจในตัวน้องดาวมากเลยค่ะ ฉันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคะ ดิฉันพูดความจริงค่ะดิฉันไม่ได้ยกยอป้อปันอะไรคุณน้องดาวเลยนะคะ ยาสำหรับยายิ่งได้ยานโมนะคะดิฉันรู้สึกว่าเหมือนดิฉัน ไม่ใช่คนป่วยเลยค่ะดิฉันเดินไปไหนตรงไหนเมื่อก่อนดิฉันเดินได้แบบแต่รองเท้าแตะเนี่ยเดินแบบไม่ได้ยกเท้านะเดินเหมือน จะสะดุดนู่นสะดุดนี่เดี๋ยวนี้ดิฉันเดินคล่องค่ะดิฉันเดินดิฉันไม่ต้องพึ่งพาใครเลยค่ะดิฉัน เดินไปขึ้นรถเมล์ไปฟอกไตเองที่โรงพยาบาลนะคะดิฉันไม่ได้พึ่งลูกไม่ได้พึ่งหลานเลยค่ะฉันพึ่งตัวเองค่ะดิฉันรับบำนาญนะคะ ถึงแม้ว่าดิฉันจะรับบำนาญเงินเดือนไม่เท่าไหร่แต่ดิฉันได้พึ่งตัวเองดิฉันดีใจมากเลยค่ะดิฉันดีใจที่คุณน้องดาวค่ะเอาความดีความน่ารักมาให้ดิฉันดิฉันปลื้มน้องดาวมากเลยค่ะเพราะว่า
ขอบพระคุณ
ฉัน
ขอบคุณมากนะคะ
พูด พูด ตรงๆนะคะ
สรุปแหละค่ะ
เรื่อง จะพูดเรื่อง
สรุปว่ายาดีจริงๆเนาะ
เนี่ยจะพูด เรื่องค่ารักษาพยาบาลนี่ฉันยังไม่ได้ให้น้องดาวเลย
สรุปเลยค่ะ
ฉันเกรงใจน้องดาวมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะสรุปเลยเนาะดีจริงๆนะคะก็
จะสรุป เลยนะคะ
อะไร ค่ะ
ยาเนี่ย ดีมากๆเลยค่ะ ดิฉันขอชมเชยเลยนะคะ ช่วยกรุณากินหน่อยนะคะและจะรู้ว่าสวรรค์มีจริงค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ